สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่เอ๋เคลื่อนไหวอีกครั้ง วงการบันเทิงแฟนๆเห็นแบบนี้อยู่เฉยไม่ได้หลังจากที่วงการบันเทิงไทยได้สูญเสียนักแสดงตลกอาวุโสน้าค่อมชวนชื่นหลังจากติดเชื้อโควิดจนกระทั่งอาการของน้าค่อมเริ่มทรุดลงเข้า ICU และทรุดลงเรื่อยๆสุดท้ายยื้อไม่ไหวเสียชีวิตลงในวันที่ 30 เมษายน 64 ที่ผ่านมาแม่เอ๋ปรีดากุลภรรยาของน้าค่อมได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้งถึงสามีโดยโพสต์ภาพครอบครัวร่วมเฟรมหลานๆพร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเห็นแบบนี้หลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจแม่เอ๋จำนวนมากทางทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับแม่เอ๋และครอบครัวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ